สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการปุญญิสาเขียวนรชตะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤทัยคำลือค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง วันนี้พวกเราจะพาทุกๆท่านมาทัศนศึกษาที่จังหวัดลพบุรีกันค่ะ
ก่อนออกเดินทาง พวกเราจะสวดภาวนาขอพรจากพระแม่มารี และนักบุญโยเซฟ เพื่อให้การเดินทางในครั้งนี้ของพวกเราปลอดภัยตลอดเส้นทาง และรับพรจากท่านมาเซอร์ค่ะ
การบุญยิสาคะ ถ้าเราพูดถึงจังหวัดลพบุรีเราจะนึกถึงลิงใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พาไปดูลิงค่ะ
อ้าวแล้วเราจะไปที่ไหนกันเหรอคะ
เราจะพาไปอีกสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี ซึ่งมีคุณค่าด้านประวัติศาสตร์มากๆค่ะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์และบ้านป้าน้อยดินสอพองค่ะ
โอ้ตื่นเต้นจังเลย
งั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนนะคะ ส่วนแรกเรียกว่าเขตพระราชฐานชั้นนอกค่ะ ประกอบด้วยอาคารเก่าที่สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ ได้แก่อ่างเก็บน้ำซับเหล็ก สิบสองท้องพระคลัง ตึกพระเจ้าเหา โรงช้างหลวง และตึกรับรองคณะราชทูต จากบันทึกของฝรั่งเศส สมเด็จพระนารายณ์ได้พระราชทานเลี้ยงแก่คณะราชทูตณสถานที่แห่งนี้ด้วยค่ะ
ต่อไปเราจะพาเข้าไปชมในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นกลาง เดินเข้าประตูวังมาด้านหน้าของเราก็จะเป็นพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท เป็นที่เสด็จออกรับคณะราชทูตต่างประเทศ เป็นพระที่นั่งเพียงองค์เดียวซึ่งอยู่นอกเมืองหลวงค่ะ
และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชรับพระราชสารจากคณะราชทูตชาวฝรั่งเศสด้วยค่ะ
ต่อไปเรามาต่อด้วยพระที่นั่งพิมานมงกุฎนะคะ เป็นที่ประทับของรัชกาลที่สี่ อาคารทรงตึกสูงสามชั้น สถาปัตยกรรมแบบจีนค่ะ ปัจจุบันได้จัดแสดงโบราณวัตถุที่สำคัญ โดยชั้นที่หนึ่งจัดแสดงพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ลพบุรี ชั้นที่สองจัดแสดงโบราณวัตถุที่รับอิทธิพลศิลปะเขมรในประเทศไทย และชั้นที่สามเดิมเป็นห้องบรรทมของรัชกาลที่สี่ ปัจจุบันได้จัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้ส่วนพระองค์ พระแท่นบรรทม และอื่นๆอีกมากมายค่ะ
และด้านหน้าของเรานี้นะคะ คือพระที่นั่งจันทรพิสาร เป็นที่ประทับออกว่าราชการแผ่นดินและประชุมองคมนตรี ปัจจุบันจัดแสดงภาพประวัติศาสตร์และเหตุการณ์สำคัญ คือ พระราชพิธีถวายพระราชสาร ที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เดินพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเพื่อนๆดีกว่าค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะเจอเพื่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากได้มาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์
ก็วันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขมากๆเลยที่ได้มาทัศนศึกษา ก็ต้องขอบคุณโรงเรียนมากเลยค่ะ ที่ได้ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมาทัศนศึกษานะคะสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้กลับไปเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ก็ก็ต้องขอบคุณมาเซอร์และก็คณะคุณครูด้วยนะคะ ที่ช่วยดูแลตลอดการเดินทางนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีค่ะ นั่นก็คือบ้านป้าน้อยดินสอพองค่ะ พวกเราสองคนขออนุญาตส่งต่อให้เด็กหญิงณัฐยาแสนสุข เป็นผู้พาชมบรรยากาศบ้านป้าน้อยดินสอพองต่อจากพวกเราสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยาแสนสุข วันนี้หนูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับดินสอพองกันค่ะ ดินสอพองหรือมาน เป็นผงแร่ที่ได้จากธรรมชาติ มีลักษณะเป็นก้อนหรือผงสีขาวขุ่นและขาวอมเหลือง มีองค์ประกอบหลักเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตและแร่ดินเหนียว นิยมนำมาใช้ในด้านความสวยงาม รวมถึงนำมาผสมน้ำประแป้งเพื่อเพิ่มความหอม และความเป็นสิริมงคลในเทศกาลสงกรานต์ คำว่ามาน เป็นคำโบราณที่ถูกนำมาใช้เรียกวัตถุที่หลากหลาย โดยส่วนใหญ่เป็นวัตถุเนื้อหลวมๆของดิน ที่มีองค์ประกอบหลักของเนื้อผสมระหว่างดินเคและแคลเซียม